สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า CBR 650R นะ นี่สวยๆ ของแต่งแน่นนะ ใครสนใจนะครับ ลองมาดูตัวจริงกันก่อน
อ่ะนะครับสำหรับเจ้า CBR 650R คันนี้นะครับนี่เข้ามาใหม่เลยนะนี่นะครับคันนี้นะเป็นรถจดปี 2022 นะครับเลขไมล์ 5,000 กิโล 279,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับ รถสวยๆเลยนะนี่ทำล้อสีทองมาแล้วนะครับ นี่ ปิดเครื่องนะนี่ของแต่งนะโอ้โหกันสะบัด YSS มีมาให้ครบเลย นะครับนี่ครอบถังกันรอยนะคันนี้นะมาพร้อมกับท่อ นี่ JP Racing Titanium นะครับสวยๆเลยนะ ยางใหม่ๆนะครับท้ายสั้นแต่งนะฮะท้ายสปอร์ตแต่งนะครับนี่ นะครับใครกำลังหาอยู่นะครับหรือใครกำลังมองหาเจ้า CBR อยู่นะบอกเลยคันนี้สวยถูกใจแน่นอนนะครับสนใจติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ 0618128889 นะครับเซลเอ็กยินดีบริการครับ